สวัสดีครับผมพี่เป้าคนเดิมสุดซอยครับ วันนี้ มาแนะนำวิธี งานเลี่ยมล็อกเก็ต ที่หลังนูนๆอย่างนี้นะครับเนาะ การที่เราจะเลี่ยมจะวาด วาดแบบลงบนชิ้นแผ่นอะคริลิกเราเนี่ย คงจะวางลำบากกระดกกระเดกกระดกกระเดก ง่ายๆนิดเดียวครับ เราก็หาเศษบล็อกเศษบล็อกที่เราไม่ใช้แล้ว อย่างเงี้ย มาวาง มาวางตัวล็อกเก็ตที่ว่าหลังนูนๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะวางลงไปอย่างนี้ครับ วางให้ได้แบบนี้ แล้วเราเราก็จะวาดขีดเส้นนะครับขีดเส้น ใช้เมผมจะใช้เมเมจิกขีดนะครับ mark ตำแหน่ง การที่เราจะเปิดบล็อกแกนกลางแต่เราวางวางชิ้นงานลงบนแผ่นอะคริลิกไม่ได้คงจะจับลำบากใช่ไหมเราก็วาง วางอย่างนี้ครับบน แผ่นอะคริลิกบล็อกบล็อกที่เราไม่ใช้มาวางอย่างเงี้ย มันจะไม่กระดุกกระดิกไปไหน เราก็จะวาด ขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้นให้ทั่ว ขีดเส้นให้ทั่วแล้วเราก็จะได้ ได้เป็นตามตามรูป รูปเหรียญล็อกเก็ตใช่ไหมครับ เราก็ตัดออกมาทีนี้ ตัดออกมานะครับเนาะ เราก็จะตัดออกมา ตัดให้เป็นรูป ชิ้นงานล็อกเก็ตนะครับ เพื่อเราจะไปไปทาบลง บนแกนกลางเพื่อเราจะเปิดเปิดบล็อกแกนกลางนะครับ ถ้า เราจะเปิดโดยที่ เอาตัวชิ้นงานไปทาบวาดเลยคงวาดลำบากเราก็ทำอย่างนี้ครับเทคนิคง่ายๆ แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยปั๊บ เราก็จะได้ ตัวเป็นรูปรูปแบบ ล็อกเก็ต ใช่ไหมครับ ที่เราเราตัดออกมานะ เราก็จะมาทาบลง บนแบบที่เราจะเปิดแกนกลาง โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวแทนของล็อกเก็ตเพราะว่าเราวางชิ้นล็อกเก็ตลงไม่ได้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับเนาะ มาทาบวาดลง อย่างนี้ เราก็จะเปิดบล็อกแกนกลางได้แล้วครับทีนี้ ไม่ต้องติดขัด ก็เปิดด้วยบล็อกเมจิก ง่ายๆนิดเดียวครับของผม สไตล์ผมแบบนี้ครับหัวใจศิลป์สุดซอยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องเอาล็อกเก็ตมาวางวาด เราตัดจากแบบ บล็อกที่ว่าเราไม่ใช้ให้เป็นรูปล็อกเก็ต มาวาดลง เราก็ เปิดบล็อกแกนกลางได้สบายแล้วครับเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็แต่ง เราก็มาตีเส้นแบ่ง แบ่งสัดส่วนของชิ้นงาน แกนกลางเรานะครับ เทคนิคผมจะแบ่งตีเส้นครับ แล้วก็วาดเป็นเป็นแบบกรอบขึ้นมาเลยของผมนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ตัด เข้าแกนกลางได้เลยครับประมาณนี้ครับ ฝากก็ด้วยครับเทคนิคง่ายๆการเลี่ยมล็อกเก็ตครับสวัสดีครับพี่เป้าคนเดิมสุดซอยครับ